สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจ TS Racing นะครับในรถติดแก๊สนะครับนี่คันนี้พี่เขาติดแก๊สมานะนี่นะครับสวิตช์แก๊สนะครับยี่ห้อ Versus นะครับ Versus แล้วก็ใส่เกจ TS Racing นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวว่าเกจตัวเนี้ย TS Racing อะครับรองรับรถติดแก๊สนะครับอ่ามาดูกัน ผมจะสตาร์ทรถนะครับ อันนี้เป็น Toyota Wish นะครับ ติดแก๊สมานะครับ นี่ แก๊สมา Versus นะครับยี่ห้อ Versus ยี่ห้ออะไรก็ได้นะกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ได้หมดนะครับ ใช้งานได้ปกติ เข้าแก๊สแล้วนี่ผมเหยียบคันเร่งนะครับ เข้าแก๊สนะครับ ใครใช้รถติดแก๊สอยู่เคยเห็นสวิตช์แบบนี้แน่นอน จะเป็นยี่ห้อไหนมันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้แหละครับ เป็นมีไฟบอกสวิตช์แก๊ส นะครับนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ วัดรอบอะไรขึ้นปกตินะครับ ผมเปลี่ยนหน้าได้นะครับ นี่ นะครับวัดครบๆดูหม้อน้ำดูรอบอะไรได้หมดนะครับนี่ครับ ดูหม้อน้ำดูรอบเครื่องยนต์ดูความเร็ว ระดับความสูงนะครับแบตเตอรี่ภาระเครื่องยนต์นะครับดูได้หมดนะครับผม เป็นเมนูไทยนะครับผมเมนูภาษาไทยนะ นี่ครับ ตั้งค่าต่างๆได้หมดเลยนะครับ เตือนหม้อน้ำได้เตือนอะไรได้นะครับ ใครขับรถติดแก๊สอยู่หาเกจที่รองรับรถติดแก๊สก็มาใส่ตัวนี้ได้นะครับราคาไม่แพงนะครับผม TS Racing นะครับรับประกันสามปีเต็มนะครับเปลี่ยนหน้าได้สิบแบบ ลูกเล่นเยอะมาก เปลี่ยนหน้าได้สิบแบบนี่เยอะๆเลยนะครับ รับประกันสินค้าสามปีเต็มเลยครับตัวนี้ นะครับผมรองรับรถยนต์ติดแก๊สทุกรุ่นนะครับจะเป็นรถอะไรก็ใส่ได้นะ นี่นะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับรีวิวรถติดแก๊สนี่ ใช้ได้ปกติไม่รวนไม่เอ๋อไม่ error ไม่อะไรทั้งนั้นปกติครับผม อ่ะโอเคครับก็ใครสนใจทักมานะครับขอบพระคุณมากครับ